ว้าคันมากเลยคันมากเลย เฮ้เป็นอะไรพวกเป็นอะไรคันขนาดนั้นไปอาบน้ำด่วน
ไม่ไหวฉันกวนอ่าวเนี่ยกวนอ่าวแล้วพวก
กระโปรงที่หนึ่งนายเนี่ยไอตัวนั้นมันเป็นอะไรของมันวะเหม็นมาถึงที่นี่เลยนะไม่อาบชัวร์เลยนอนเกายุกยิกคันขนาดนั้นโอ้ เอาน้ำร้อนไปสาดจะดีไหมช่วงนี้สงกรานต์ด้วย <laughs> เหม็นมากเลยดูสิฉันเช็คกลิ่นเนี่ย <laughs> ยิ่งเหม็นยิ่งสูดดมเหม็นจริงๆเลย ไอ้นั่นมันสกปรกจริงเลย แถวนี้มีอะไรกิน คันหูคันหูคันหูมากเลย ฉันก็สกปรกเหมือนกันนะไม่ได้อาบน้ำมา5 เดือนแล้วตอนนี้คันมากเลยออกไปเล่นสงกรานต์จะดีไหมเนี่ย คงหายคัน
ว้าว รู้สึกดีจังเลยว้าวฟินจังเลยมีสาวมาลูบหลัง รู้สึกดีจริงเลยฟินฟินหลับเลยดีกว่า
เอาเพื่อนฉันไปที่ไหนหมดวะเนี่ยฉันเข้าไปขี้แป๊บเดียวออกมาหายหมดละ ไปไหนกันบ้างวะพวก นายอยู่ไหนรอหน่อย ขี้แป๊บเดียวก็รอไม่ได้
เอ๊ะทำไมไม่รอไอ้นั่นบ้างอะพวก
เดี๋ยวมันตามมาเดี๋ยวมันตามมา
ว้าวอาหารที่นี่นี่มันไม่ค่อยมีหญ้าเลยนะพวก
ก็จะมีได้ยังไงวะก็นายกินมันทุกวันหมดแล้วเนี่ยไม่มีละต่อไปคงได้กินขี้ดินมั้งเนี่ยไม่มีหญ้าให้กินละ ไอ้ไปกินไกลๆหน่อยสิพวกหันตูดไปใส่หน้าฉันทำไมเหม็นดากมากเลยเนี่ย
นายก็หันตูดมาใส่ฉันเหมือนกันไปไกลๆไป
จะให้ฉันไปที่ไหนมาพวกมันก็มีหญ้าอยู่แค่นี้ <laughs> ข้างในทำอะไรสบายดีหรือเปล่า สบายดีอะไรล่ะอยากออกไปข้างนอกออกไปไม่ได้พวกนายช่วยหน่อยสิมาส่องดูทำไมอ่ะเปิดประตูให้หน่อย
เขามีอะไรกันแล้วพวกอยู่ทางโน้น
ไม่รู้เหมือนกันว่าไม่รู้ว่าเขามีอะไรกัน ไม่รู้
นายเคยรู้อะไรบ้างกับเขาไหมเนี่ย
หลบหลบหลบออกจากทางลูกพี่ลูกพี่มาแล้วไอ้นี่ไม่ไหวเลยเบื่อมากเลยพวกชอบใช้อำนาจเอาเขามาชนตูดฉันเจ็บมากเลยเมื่อกี้เนี่ย ฉันก็ว่าแบบนั้นนะต่อยดีไหมพวกต่อยดีไหมเดี๋ยวหาโอกาสเล่นงานคืนตามฉันมาทำไมวะ ฉันเดินมาชมวิวตรงนี้คนเดียวฉันอยากอยู่คนเดียวเงียบๆฉันก็อยากชมวิวตรงนี้ฉันไม่ได้ตามนายมานี่มาของฉัน คันจังเลยคันบริเวณหลังเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้ สงสัยเป็นขี้กากหรือเปล่าไม่รู้เพื่อนสองตัวช่วยเกาหลังหน่อยได้ไหมช่วยฉันเกาหลังหน่อยดิ
รู้สึกรำคาญในตัวข้างๆเนี่ยจังเลย
ไม่อาบน้ำบ้างหรือไงวะเนี่ยเกายุกยิกยิกยิกตั้งแต่ออกจากนอกบ้านมาแล้ว
ฉันรู้สึกอิ่มมากเลยพวกเดินไม่ไหวละขอนอนตรงนี้ดีกว่าหนักท้องมากเลย
ฉันก็เหมือนกันนั่นหนักท้องมากเลย
ฉันด้วยสงสัยเรากินเยอะไม่เคยเจออาหารดีแบบนี้มาก่อนจัดเต็มเลย
ใช่สงสัยเรากินเยอะไปหน่อยพวก ไม่เดินไม่ไหวเลยฉันจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ยนายเอารถเครนหรือว่าอะไรมายกฉันไปหน่อยได้ไหม
กลับไม่ได้ก็คงต้องนอนตรงนี้เลยพวกนอนนี่เลยดีกว่าขี้เกียจ